เอามาขายให้ โอ้ยนั่นนั่น
เขาฝาก
จับเร็วจับเร็วจับเร็วออกถุงแล้ว
มาใหม่ๆได้มาเอาไปลูก เอาอุ้ยไปกินเอาพ่อรอ
ขาขาเดียวมันบ่อยู่
เออตัวเดียวนั่นเจ้าบาทนั่นตัวเดียวนั่น ตัวเดียวอย่าเพิ่งตัวเดียวนั่นเจ้าบาทนั่น
เดียวก็ติ๊กเอาโลดมันมาตามตาซิ่งพ่อขา
พ่อขา
จัก พ่อหนึ่งร้อยบาท
นี่ได้กบไหมมึงเด้อ
นั่น
นี่กบใหญ่นั่น
กบใหญ่
กบของแข็งเลย
กบของแท้แล้ววะ กบของแท้
กบของแข็งเลยนะบ่แม่นอึ้งเลย
กบฟังแขกกบตัวนี้ใส่เชื้อราบ่เฮ้ย
เสือเสน่ห์ก็บ่ใส่
เดี๋ยวมันมาโซ่เนาะหือเหี่ยวอะไรก็ได้
สิใส่ไปยังแหลมสอง
เหี่ยวแหละมาโซ่พะโล่เว้ย
โอ้ยเศร้าใส่ก็ได้ เขาจะว่าจะไม่ก็ว่า
ใส่ใส่กระบวนนักกระเดีย
มาโซ่ได้เลยแหละครับมาโซ่เขา
บ่มีอันนี้แหละ
นั่นโซ่
โอ้ยเครื่องนุ่ม ไม่ได้เรื่องนะพวก
สอนลูกก็เด็ดอีก
แล้ว ขายนุ่มนะ
กบพวกนั้นถ้าได้ปฏิวัตินี้พวกนั้นก็ได้ตัว
พ่อแม่ปะ
เขามาพวกกบไปว่านี้พวกนั้นถ้าได้
ใหม่อะไร
ไม่ป้า ไป
ว่าได้หัวน้ำเล่าละ
นะคะ ไม่ไฟป้าได้ลูก
ของแท้หายาก
แต่บ่เห็นตรงบ้าน
เอา
อันนี้บ่ อันนี้เป็ดติดลูก เอาแม่ลูกหลาน
กระถาง เงินวัดปลูกมาใหม่ ป้าแม่ปะ
อย่างคนไม่ให้ยิงทำไมก็ได้
ป้าแม่ป้าก็จะเอาเฮ็ดให้
อาเมื่อกันมือน้ำว่าไม่ดอก
นี่ดอกยาย
เมื่อไหร่มาจ้ะ
หัวขวนไป
มา
มาใหม่ๆได้ลูก
แม่ค้าเราเป็นคนลาเรื่องพี่น้อง คนลาเรื่อง คนลาเรื่อง
เอากบแม่กบมาใหม่ๆลูก กบใหญ่มักใหญ่มักน้อยเลือก
กบใหญ่ๆเนี่ยไม่ไม่ได้แม่นะครับนะ
มาใหม่ๆได้
ไม่ไม่ครับผม
นี่กระทุงอร่อยนี่ นี่บอกถุงอร่อย
โอ้ยผมดูตัวบักใหญ่เลย
อย่ามันไปผมว่าเขาสิเอาออก ใหญ่อันนี้ได้กบนี่นะ ใหญ่นะจะพูดว่าเอาละจะอยากกบเผาไปตก
กบเท่า กบเท่าแล้วอ่ะ
อุ้ยกบใหญ่ โอ้ ตาเดิน
กบใหญ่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 
โอ้ยคน
ขอบคุณเพื่อน
ตัวน้อยๆมันบ่ได้แซ่บเด้ตัวใหญ่มันแซ่บ
โอ้ มันเลยเด้
ๆส่วนของแก้ว ของแก้วค่ะ กาแล้วบ่น่ะเจะบ่สั่งบ่น่ะบ่สั่งบ่
รับแล้ว ตั้งร่องมันดู
โอ้ยกาวเลยเอากาวกาวกาว นางเอกประจำช่อง
สิ่งใช้ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
กบปะ
หายาก
บ้านเฮา
ของแท้ๆของสดๆใหม่ๆ หายากหามายากมาต่อมาติเนาะแม่เนาะ
มาหามาให้กินเนี่ยก็ยัง
มาต่อมาตีอีก
ข่อยก็บ่จักไว้ว่า
ขายถือกว่าหมู่ซำเนาะแม่เนาะ
ข่อยหาบลงของเขาจะข่อยลมข่อยมือ
หาบลงของหาบลงของ หาบลงของ
ขามันหักขา
อีหลีบ่เจ้ลมอีหลีบ่ตกของเลยเอามา
หนักเนาะ
ใหม่ๆครับใหม่ๆน่ะ ใหม่ๆครับจากฝั่งโขง สาวลาวสาวลาวมาส่งถึงบ้านเลย ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมมาติดตามผมเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม สวัสดีครับ